ศรัทธาโยมเจ้าผู้ใจแก่กล้าระนึกฮอดพระไตรรัตน์ได้เอาตนพ้อยพาดผ้าเคลื่อนมาแล้ว ระนึกถึงคุณแก้วสามประการก้มกราบโดยสุภาพเพียบห้อยทั้งคอยสิไหวพร ขออย่าได้ทุกข์ยากคอนประการสิ่งสันใดสัพพภัยเว้นสั่งให้เสื่อมสูญสลายสิ้น อยู่ท่านกินท่านสร้างทั้งบุญในจดจ่อขออย่าได้พบพ่อมันให้ภายนี้ ศรัทธาโยมเจ้าทำบุญในมือนี้ให้มีแต่ความดีความมาปี